สวัสดีครับ อาการเสียของพัดลมนะครับ เกิดมาจากสาเหตุหลายประการนะครับ แต่ที่ผมกำลังจะพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นอาการเสียที่เกิดจากสาเหตุจากตัวอุปกรณ์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า capacitor เราจะรู้ได้ไงว่าอาการเสียของพัดลมนะครับที่เราใช้อยู่เนี่ย เกิดจากตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือเวลาเราเปิดพัดลมนะครับ พัดลมไม่หมุนหรือว่าหมุนช้าเอื่อยนะครับ แล้วเราใช้มือหมุนช่วยเนี่ยมันจะหมุนเร็วเป็นปกติ แต่ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องแน่ใจว่าอาการที่พัดลมไม่หมุนหรือหมุนช้านะครับ ต้องไม่เกิดมาจากสาเหตุของเพลาฝืดหรือว่า ขาดการหล่อลื่นนะครับ โดยการใช้มือหมุนแล้วสังเกตดูว่ามันจะหมุนด้วยตัวมันเองต่อสัก 2-3 รอบ แสดงว่าเพลาลื่นไม่มีปัญหาเรื่องของความฝืดระหว่างตัวบุชกับตัวเพลานะครับ หากเราเช็คดูแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากเพลานะครับ กับบุชที่ขาดน้ำมันหรือว่าสารหล่อลื่นไม่ถึงนะครับ ให้สันนิษฐานก่อนว่าอาการแบบนี้เกิดจากตัว capacitor นะครับ สิ่งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะ รื้อภายในพัดลมนะครับ เราจะต้องแน่ใจว่าเราต้องปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊กก่อนเสมอนะครับ จากนั้นก็ ให้เปิดฝาข้างล่างนะครับ ตำแหน่งของตัว capacitor นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับสวิตช์เปิดปิดนะครับ อย่างของรุ่นนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตัว capacitor นะครับ แต่พัดลมบางรุ่นนะครับ ตัว capacitor นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ฐานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเราเปิดมานะครับ เราจะเห็นว่า ไม่มีตัว capacitor อยู่ที่บริเวณที่ฐานของพัดลมนะครับ ให้ลองแกะส่วนนี้นะครับ เป็นไปได้ว่า ตัว capacitor นะครับ ถ้ามาอยู่ที่ฐานก็อาจจะอยู่ส่วนด้านบนนะครับ ของพัดลมรุ่นนี้นะครับ ตัว capacitor อยู่ตรงนี้แทนนะครับ แทนที่จะอยู่ข้างล่างนะครับ ในการเปลี่ยนตัว capacitor นะครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าจะมีตัวเลขอยู่เขียนว่า 1.5 แล้วก็มีเครื่องหมายคล้ายๆตัว U แล้วก็ตัว F ตัวใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ก็คือ 1.5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% แล้วก็ 350 VAC นะครับ เราสามารถที่จะ ถอดตัวนี้นะครับโดยการบัดกรีออกไปแล้วก็ไปหาซื้อจาก ที่ร้านที่ขายอะไหล่พัดลมนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคิดว่าการไปซื้อมันยุ่งยากแล้วก็มันเสียเวลานะครับผมแนะนำว่าให้ลองหาพัดลมเก่าๆนะครับในห้องเก็บของของท่านผู้ชมนะครับผมเชื่อว่า แต่ละบ้านนะครับมี พัดลมแบบนี้นะครับมากกว่า1ตัวนะครับลองไปหาพัดลมพวกนั้นอาจจะเป็นบางตัวที่เสียอยู่แล้วนะครับและตรวจดูว่าค่าหรือว่าตัวเลขนี่นะครับโดยเฉพาะ 1.5 ไมโครฟารัด350 เนี่ย มันตรงกันไหมถ้าตรงเราสามารถที่จะถอดมาเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับในการถอดเปลี่ยนนะครับก็มีข้อระวังอยู่ อย่างนี้นะครับก็คือว่าขั้วเนี่ยสังเกตดูว่า1ขั้วจะต่อด้วยสายเส้นเดียวนะครับและขั้วอีกฝั่งหนึ่งจะมีสาย2เส้นนะครับ เราจะต้องต่อตัวนี้นะครับเข้ากับอุปกรณ์ตัว cap หรือตัว capacitor ตัวใหม่ในตำแหน่ง เดิมนะครับหมายความว่าฝั่งนี้เนี่ยมันมีต่อคู่กันอยู่2เส้นนะครับต้องเป็นอย่างนี้ห้ามสลับกันนะครับและฝั่งนี้มีเส้นเดียวนะครับแต่ขั้วเนี่ยมันกลับไปกลับมาได้เพียงแต่ว่าสายคู่นี้ต้องอยู่ เสมอนะครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะครับผมก็จะ วาดไว้เลยนะครับว่าสายเส้นไหนนะครับต่อกับขั้วตรงไหนนะครับ ก็มีสายดำนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่แล้วก็กับสายเทา ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นสายชมพู อันนี้เป็น พัดลมที่ผมไปรื้อมาจากห้องเก็บของหลังบ้านนะครับ และคิดว่าผมคงจะไม่ซ่อมมันเพราะว่าอาการหนักมากก็คือมันโดนฝนสาดแล้วก็ข้างในก็เป็นสนิมหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมจะลองแกะดูนะครับว่าภายในเนี่ย จะสามารถเอาอุปกรณ์ ตัวนี้นะครับตัว cap หรือ capacitor เนี่ยเอามาเปลี่ยนกับตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ1.5 ไมโครฟารัดนะครับ350 โวลต์นะครับ จะเห็นว่าแม้ว่าคนละยี่ห้อนะครับแต่ว่า เป็นเบอร์เดียวกันเป๊ะเลย 1.5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% 350 โวลต์นะครับเหมือนกันเป๊ะเลย ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้สลับมาใส่นะครับแล้วดูว่าพัดลมมันจะใช้ได้หรือไม่นะครับ สำหรับท่านที่มีอุปกรณ์มัลติมิเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะใช้ อุปกรณ์ตัวนี้ตรวจเช็คว่า ตัว cap ของเราเนี่ยมันดีหรือเสียนะครับ โดยการเปิดไปที่วัดโอห์มนะครับ ไปที่ 10K เข็มของ มัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะต้องมีการกระดิกแล้วกลับมาสู่ที่เดิมนะครับ มันจะกระดิกขึ้นนะครับ แล้วกลับมาสู่ที่เดิมนะครับ จากนั้นให้ลองสลับอีกที มันก็จะกระดิกขึ้นและกลับมาสู่ที่เดิมแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่า เข็มขึ้นไปแล้วค้าง แสดงว่าตัว cap ตัวนี้เกิดอาการช็อตนะครับ และถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นเลย ไม่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ แสดงว่าตัว cap ตัวนี้ มีอาการขาดนะครับ แต่ว่าผมลองเช็คดูตัวนี้ก็คือดีใช้ได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่มี มัลติมิเตอร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ลองสลับกันเลย อันนี้ผมก็จะลองเปลี่ยนเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ เอากระดาษที่วาดเอาไว้นะครับ มาดูนะครับ นั่นก็คือว่าขาด้านนี้นะครับ ต่อด้วยสายไฟสีชมพู ส่วนฝั่งนี้สีเทากับสีดำนะครับ ผมก็จะต่อตามรูปนี้เลย สีดำก็ต่อตรงขาเดียวกันนะครับ ใช้ได้แล้วครับ อุปกรณ์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 25 บาทนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าคาปาซิเตอร์ อาจจะทำให้พัดลมที่คุณกำลังจะโยนทิ้งไป กลับมาใช้การได้อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าวิดีโอคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ